ถ้าอยากจะได้เป็นเมนูร้อนอื่นๆค่ะแนะนำเลยโจ๊กหมูข้าวต้มปลาข้าวต้มหมูเนี่ยช่วยกันได้เลยค่ะตอนเช้าหิวปุ๊บนะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะได้เป็นเมนูสุดพิเศษที่ไม่สามารถหาทานได้ที่ไหนแม้แต่กระทั่งที่ก็ไม่มีขายนะคะ
ขอบคุณครับ
เกี๊ยวหมูราดหน้าและเกี๊ยวหมูกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะสองเมนูนี้พิเศษสุดๆสองเมนูนี้พิเศษสุดๆนะคะจะต้องทานที่นี่เท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวให้กินเม็ดนี้ก่อน ปักตุยเลย
อยากได้ลูกบอลคีบเกี๊ยวอ่ะ
โอ้โห ให้กินเม็ดนี้ก่อนปักตุยเลย
นะคะเรายังจะมีในส่วนของกิจกรรมพิเศษอื่น
ราคาแบบบังคับอ่ะ
เพียงแค่คุณนะคะถ่ายรูป ถ่ายรูปคู่กับมุมใดก็ตามนะคะภายในบูธของเราค่ะที่ CPU
เดี๋ยวดังพี่ปองครับ
จากนั้นนะคะก็ให้บริการได้
โอเคเดี๋ยวขอพี่ทีหนึ่งขออยู่มานิ้วโป้งหน่อยนิ้วโป้งนิ้วโป้งมา โอเคหนึ่งสองสามนี่หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวขอใช้ช้อนเหมือนแบบซดน้ำ กินเผลอๆเหมือนพี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ตับ
เที่ยงบ่ายๆแบบนี้ค่ะ
ทำท่าแค่แบบช้อนแต่ปากเหมือนซดน้ำอยู่อะไรเงี้ย
แล้วก็นอกจากนี้ได้ชิมแล้วรู้สึกว่าถูกใจ
ซดอมยิ้มนิดนึงก็ได้อร่อย ซดอมยิ้มนิดนึง โอเคมาเลย เยี่ยม
แน่นอนนะคะที่เป็นสปาเกต
โอเคดี
ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
นะ
เสร็จก็อิ่ม
อ่า